สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Roblox ในแบบ Bloxfruits นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจะมาดูว่าขายหรือเปล่า โอเค เฮ้ยผลประตูขาย โอเค ทำไมโชคดีจังผลประตูขาย ผลแสงจะไม่ขาย โอเค โอ้ย โอเค ไปไหนดี เฮ้ยเขาทำใหม่ด้วยแฮะ ไปที่เกาะสกายเฟียดีกว่า อืม ผลประตูขาย ไปเกาะสกายเฟียดีกว่า เก็บกล่อง โอเค ฮึดฮึด เก็บกล่อง แล้วก็เก็บกล่อง เก็บกล่อง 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 หกหมื่นเจ็ดพันกว่าแล้ว ตอนนี้เงินผม มาถึงในเกม Bloxfruits นะ โอเค เอ้า นี่ เจ็ดหมื่นกว่าแล้ว ยิปปี้ เก็บกล่อง โอเค เดี๋ยวค่อยกลับไปฟังที่โลกสองดีกว่า ตังประมาณนั้นก่อน เก็บกล่อง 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 เอาเก็บไว้เอาเอา เก็บกล่องเสร็จก่อนนะครับ โอเค โอเค โอ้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 ร่วง โอเค รอเสร็จก่อน โอเค อ่ะ อืมฮึ ตรงนี้จุดหนึ่ง โอเค โอเค งั้นไปโลกสองเลยละกัน อย่าเพิ่งไปนะคะ ขอเก็บกล่องให้เสร็จก่อน โอ้โอ้โอ้ โอเค โอ้ย ท่าเรือเปลี่ยนไปด้วย โอเค เก็บกล่อง เก็บกล่อง โอ้ย เก็บกล่อง เก็บกล่อง โอ้ ตรงนี้มีกล่อง โอเค ไม่มีกล่อง โอเค งั้นกับโลกสองเลยละกัน ยัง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 เก็บกล่องก่อน โอเคไปได้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บกล่องแป๊บ อ่ะฮะ โอเคไปโลกสองกันเถอะ โอเคกับโลกสองแล้ว รอสักครู่ โอเค โอเค รอ quest เลยละกัน เดี๋ยว โอเค เอ้ย โอเค นี่แหละ นี่แน่ นี่คือวิธีการคอมโบนะครับ ของผลแสง นี่แหละ นี่แน่ ฮ่าฮ่า โอเค เหลือตัวสุดท้าย เย้ ต่อไป quest ต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยว ขอไปทดสอบก่อน test test โอ้โอ้โห ต้องเลเวลกี่อันเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยว อันนี้ น่าจะประมาณ สี่สิบห้าเลเวลสี่สิบ ต้องหาประมาณ ยี่สิบห้าใช่ไหม โอเค เอาให้มันติดกับแผ่นก่อนแล้วก็ค่อยตี รอมันก่อนนะครับแม่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ โอ้โอ้โอ้เออ โอเค นี่แน่ โอเค เราให้มันมาติดกับแพงโอ้ นี่นี่นี่ นี่แน่ โอเค ตัวต่อไป ฮึดฮึด นี่ โอ้ นี่แน่ อ๋อ โอเค เหลืออีกประมาณสองตัว เอาก็ตัวไปเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอเค โอเค ยาเอา โอ้ โอเค เย่ <laughs> โอเค quest เลยนะคะ โอเค ต่อไปเลย สองไม่สน โอเค งั้น เออดูคลิปยาวๆเลยนะครับ โอเค กันฟาร์มเลยนะครับ ดูกันไปยาวๆ เนี่ย นี่นะ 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 อันนี้นะ นี่นะ นี่นะ โอเค โอเค เต็มหน้าจอเลย อีก quest หนึ่งละกัน ไอ้พวกนี้ต้องเลเวลหาประมาณ ยี่สิบห้า เลเวล ถึงจะเป็น ก็คือใส่โลเกีย ผล ผลใส่โลเกียเนี่ย ถ้าเป็นมอนอันนี้เนี่ย เลเวลต้องหาประมาณ ยี่สิบห้า ก็คือ เจ็ด เท่าไหร่นะ เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสี่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า เลเวล นี่แน่ ฟาร์มยาวๆ อ๋อ ต่อไป อีกสองตัว โอเค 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 ที่เหลือก็ โอเค อีกสิบหก นะคะ อีกสิบหกเวล อืมอืมอืม เอ้า อะไรอ่ะ นี่แน่ ฮึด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 ตัดแป๊บตัดแป๊บ เย่ ทีนี้ผมก็จะทดสอบว่าโลเกียหรือยัง ขอทดสอบก่อนนะครับ เลเวล เจ็ดร้อยสี่สิบ เอ้ย ห่างกันแค่ประมาณ ต้องห่างประมาณยี่สิบห้าเลเวล เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องห่างประมาณ ยี่สิบห้าเลเวลนะครับ ต้องหาประมาณห้าเลเวลถึงจะโลเกีย ก็คือประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบเลเวลที่จะเป็นสายโลเกียแล้วนะครับ ก็จะโลเกีย เฉพาะผลที่เป็นสายโลเกีย นะครับ คืน นี่แน่ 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 โอเค จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีนะ จบแล้ว